แล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบ แล้วก็เงียบ
ใครได้ฆ่ามึงวะ กู
หึ มึงเห็นในตรงที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาไหม มึงมึงกดไปที่ Island Island Discovery อะไรนี่ อ๋อเริ่มได้เลย เงินเงินยอดเงินของคุณไม่เพียงพอ
บายกู คือ
กดเข้าไปดูดี <laughs> แล้วมึงก็จะต้องเล่น
<laughs> หลุดเลยไงเฮีย
<laughs> แล้วก็หลุด Chicken Winner มาพร้อมกรอบรูปสุดเท่ พร้อมกับรูปโปรไฟล์ที่เท่กว่า <laughs>